ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีวิธีการตรวจเช็คแอร์รถยนต์นะครับก่อนที่ท่านจะไปหาช่างเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบแอร์เบื้องต้นนะครับอันไหนที่เราสามารถที่จะทำเองได้นะครับเราก็ทำนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหาช่างหรือว่าเสียสตังค์ที่มากมายนะครับ สำหรับอาการแอร์นะครับ จะมีสองลักษณะนะครับคืออาการแอร์ที่ ไม่เย็นเลยนะครับมีแต่ลมเปล่าสองอาการแอร์ที่ เย็นน้อยหรือไม่ค่อยเย็นนะครับวันนี้นะครับจะแนะนำสองอย่างนี้นะครับ อันดับแรกนะครับอาการแอร์ที่ไม่เย็นเลยนะครับมีแต่ลมเปล่านะครับก็เกิดจากคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานยังไงแล้วก็ มีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับสำหรับอาการแอร์ที่ไม่เย็นเลยมีแต่ลมเปล่านะครับ ครับสำหรับคอมเพรสเซอร์นะครับจะอยู่ด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบคอมเพรสเซอร์แอร์ก่อนนะครับว่าทำงาน หรือไม่ทำงานนะครับแต่ในเคสแรกนี้คือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าอาการไม่ทำงานมันเป็นแบบไหนนะครับ ครับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับโดยการทำงานนะครับจะอาศัยแรงฉุดจากเครื่องยนต์คือเส้นนี้นะครับโดยมีสายพานครับต่อมาจากเครื่องยนต์นะครับต่อมาจากเครื่องยนต์ โดยคอมเพรสเซอร์แอร์นั้นจะมีหน้าคลัตช์คือตัวนี้นะครับหน้าคลัตช์คอมแอร์คอยจับ นะครับ คอยจับโมเล่ที่เป็นสายพานของที่ต่อมาจากเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเมื่อมันจับแล้วนะครับ มันก็จะหมุนตามเครื่องยนต์เมื่อหมุนตามเครื่องยนต์แล้วจะทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานทำให้แอร์เย็นนะครับแต่ถ้าหน้าคลัตช์ตัวนี้นะครับ ไม่จับโมเล่สายพานตรงนี้นะครับ คอมก็จะไม่ทำงานเมื่อคอมไม่ทำงานแล้ว แอร์ก็ไม่เย็น นะครับ เมื่อตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์แล้วว่าไม่ทำงานแน่นอนแล้วนะครับ อันดับต่อมาเราควรจะดูว่า สาเหตุที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนั้นเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เรามาดูสาเหตุของคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุแรกนะครับก็ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะเกิดจากรีเลย์นะครับรีเลย์ก็เหมือนกับสวิตช์นะครับ ที่จะต่อไฟไปที่หน้าคลัตช์คอมแอร์ของคอมเพรสเซอร์นะครับ เมื่อ รีเลย์นะครับไม่ต่อไฟมาที่หน้าคลัตช์คอมแอร์ของคอมเพรสเซอร์แล้ว หน้าคลัตช์มันก็ไม่จับ พอไม่จับปุ๊บคอมเพรสเซอร์ก็ไม่ทำงานนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ ส่วนที่สองคือน้ำยาแอร์รถน้ำน้ำยาแอร์รถยนต์นะครับ หมดหรือรั่ว พอมันหมดแล้วเนี่ยแรงดันต่ำทำให้ pressure switch นั้นสั่งการไปที่หน้าคลัตช์คอมแอร์หรือไม่ต่อไฟไปที่หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับทำให้หน้าคลัตช์คอมแอร์ปล่อยนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะไม่ทำงาน นะครับ จุดที่สามก็จะเป็นในส่วนของเทอร์โมสตัทที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิภายในห้องนะครับ ถ้ามันเสียนะครับ มันก็จะสั่งการให้คอมเพรสเซอร์หยุดการทำงานตลอดเวลาก็ได้นะครับ เรามาเริ่มดูจากจุดแรกก่อนนะครับ คือในส่วนของรีเลย์นะครับ จุดแรกนะครับที่เราจะเช็คก็คือรีเลย์นะครับรีเลย์ รีเลย์นะครับ ปกติมันจะอยู่ตามข้างด้านข้าง ด้านข้างของตัวรถ ด้านข้างนี้นะครับ หรืออยู่ในกล่องไฟกล่องนี้ อยู่ในกล่องไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกดูนะครับ เปิดฝากล่องมานะครับ ก็จะเห็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ บอกนะครับว่ารีเลย์อยู่ตรงไหนนะครับรีเลย์จะอยู่ตรงนี้นะครับ รีเลย์ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนบอกว่ารีเลย์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ ดูที่กล่องนะครับ ตามรูปภาพเลยนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เราสงสัยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเสีย มันเสียโดยที่หน้าสัมหน้าสัมผัสของรีเลย์ตัวเนี้ยคือมันเสื่อมสภาพมันใช้งานมาเยอะแล้วนะครับ ถ้าถ้าใช้งานเกินห้าปีไปแล้วเนี่ยสงสัยได้เลยว่าตัวนี้เสียแน่นอนนะครับ ท่านถอดมาเลยนะครับ ถอดมาเลย ถอดรีเลย์ออกมาเลยนะครับ ถอดมาเลย มันจะมีสี่ มีสี่ขานะครับ มีสี่ขา มันมีหน้าที่ในมีหน้าที่เหมือนสวิตช์นะครับ ต่อไฟนะครับไปคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เพื่อให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานนะครับ ถ้าตรงนี้มันเสียนะครับ มันก็ไม่ต่อไฟไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราสงสัยว่ามันเสีย เราจะทำยังไงล่ะ เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ไม่มี เราเปลี่ยนเลยนะครับ สลับรีเลย์ เอารีเลย์ตัวอื่นมาใส่แทนนะครับ เอารีเลย์ตัวนี้มาใส่แทน มาดูข้างกล่องก่อนนะครับ ดูข้างกล่อง อ่า ข้างกล่องตัวนี้มันจะมีรีเลย์คอมเพรสเซอร์แอร์ตัวบนนี้จะเป็นรีเลย์ ไฟหรี่นะครับเอาเราเอารีเลย์ไฟหรี่มาใส่แทนนะครับหรือเอารีเลย์ไฟหน้าก็ได้เอารีเลย์ไฟหรี่มาใส่แทนก็ได้ครับคราวนี้เรามาสลับนะครับมามาเปลี่ยนแทนครับ เราก็ถอดรีเลย์ไฟหรี่ที่อยู่ข้างๆกัน มาใส่แทนเลยครับ มาใส่แทนแล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ลองดูนะครับ ถ้าหายนะครับถ้าแอร์มาเย็นเหมือนเดิมก็แสดงว่าเป็นที่รีเลย์นะครับตัวรีเลย์นั้นท่านสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับราคาหลักสิบบาทถึงร้อยบาทสองร้อยบาทไม่แพงครับถูกๆนะครับตัวเนี้ยไม่แพงซื้อมาเปลี่ยนเองได้ไม่ต้องไปหาช่างนะครับนี่ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับ ต่อไปเป็นจุดที่สองนะครับที่เราจะดูคือในส่วนของน้ำยาแอร์นะครับ ทีนี้เราจะตรวจเช็คน้ำยาแอร์ยังไงว่าน้ำยาแอร์หมดหรือว่ามัน มันไม่มีนะครับเวลาเราจะตรวจเช็คเรา ปกติแล้วเราตรวจเช็คเราจะดูที่ตาแมวนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับพอคอมเพรสเซอร์ทำงานเราก็ดูที่ตาแมวก็จะเห็นน้ำน้ำยาแอร์วิ่งนะครับทีนี้เราไม่คอมเพรสเซอร์ตรงเนี้ยมันไม่ทำงานนะครับพอคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานแล้วเราก็จะไม่สามารถเห็นน้ำยาแอร์วิ่งได้ เราก็ทำการตรวจเช็คด้วยวิธีการ เช็คแรงดันของน้ำยาแอร์ว่ามีในท่อไหมนะครับท่อน้ำยาแอร์นะครับมันก็จะมีท่อแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่อ low นะครับมันจะเขียนว่าตัว L นะครับ ส่วนอีกท่อหนึ่งก็จะเป็นท่อ High เขียนว่าตัวตัว S อยู่นะครับ ทีนี้เราก็เปิดฝาท่อออกมาดูเลยครับพอเปิดฝาออกนะครับก็จะเจอเนี่ยครับข้างในก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นอ่า ศรนะครับ เป็นศรเล็กๆนะครับเหมือนเข็มนะครับ ท่านเคยปล่อยลมยางรถยนต์ไหมครับจะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราสามารถเช็ค เช็คแรงดันนะครับโดยใช้ โดยใช้อะไรก็ได้นะครับกดไปที่ศรนี้นะครับถ้าน้ำยาพุ่งออกแสดงว่ามีน้ำยาอยู่แต่ถ้าน้ำยาไม่พุ่งออกหรือกดไปแล้วน้ำยาไม่มีเลยนะครับไม่มีลมออกมาเลยไม่มีน้ำยาพุ่งออกมาเลยก็แสดงว่าน้ำยาแอร์หมดนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ต้องถอยออกห่างๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ายังมีน้ำยาอยู่นะครับมันจะพุ่งแรงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็แสดงว่า รถคันนี้น้ำยายังเต็มอยู่นะครับแต่ถ้า กดไปแล้วเนี่ย น้ำยาไม่ออกมานะครับไม่พุ่งออกมาเลยนะครับแสดงว่าน้ำยาแห้งน้ำยาหมดนะครับ ก็เวลาน้ำยาหมดก็ก็ไปเติมได้นะครับโดยการเติมนั้นควรจะเช็ครั่วก่อนว่าจุดไหนรั่วนะครับแล้วค่อยเติมน้ำยาแอร์ใหม่เข้าไปนะครับ จุดต่อมานะครับที่เราจะดูก็คือตัวเทอร์โมสตัทนะครับที่อยู่ในห้องในห้องโดยสารนะครับ คือตัวนี้นะครับเทอร์โมสตัทคือตัวนี้นะครับ เทอร์โมสตัตตัวนี้นะครับมันมีหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับเมื่ออุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับออยู่ในระดับที่เราตั้งไว้แล้วนะครับมันก็จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์นั้นหยุดการทำงานนะครับ แล้วก็เมื่ออุณหภูมิภายในห้องโดยสารสูงขึ้นนะครับ มันก็จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะครับถ้ามันเสียนะครับมันมันอาจจะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลาก็ได้ หรือจะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ ไม่ทำงานก็ได้ หรือเพี้ยนอาจจะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วก็หยุดทำงานแล้วก็หยุดก็ได้นะครับ จุดนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันเสียนะครับท่านสามารถที่จะซื้อเปลี่ยนได้เลยตัวนี้ถอดแล้วก็ซื้อเปลี่ยนได้เลย นะครับอันนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงเป็นแค่หลักร้อยนะครับหลักร้อยท่านสามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับ ครับก็สรุปง่ายๆนะครับสำหรับอาการแอร์ที่มีแต่ลมออกมานะครับก็คือสาเหตุหลักก็คือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ อันดับแรกท่านต้องไปตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์ก่อนว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานไหมถ้าหากคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับท่านก็มาตรวจเช็ครีเลย์นะครับเมื่อตรวจเช็คเมื่อตรวจเช็ครีเลย์แล้วนะครับท่านก็ไปตรวจเช็คในส่วนของน้ำยาแอร์นะครับเมื่อตรวจเช็คน้ำยาแอร์แล้วนะครับก็มาตรวจในเช็คในส่วนของเทอร์โมสตัตคือตัวนี้คือตัวสุดท้ายนะครับ พบตรงจุดไหนเสียก็สามารถที่จะซื้อเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าน้ำยาหมดก็ท่านก็ไปเติมแล้วก็เช็ครั่วก่อนถึงจะเติมได้นะครับถึงจะเติมใหม่นะครับ ในเคสต่อมานะครับ กรณีของแอร์นะครับคือเย็นบ้างไม่เย็นบ้างหรือว่าเย็นน้อยนะครับคือไม่ค่อยเย็นนะครับเย็นไม่ค่อยฉ่ำครับจุดแรกที่ท่านจะดูก็คือตัวนี้นะครับตัวฟิลเตอร์แอร์นะครับ ตัวฟิลเตอร์แอร์ที่อยู่ข้างในนี้นะครับวิธีการถอดตัวฟิลเตอร์แอร์นะครับมันจะอยู่ด้านซ้ายของคนขับนะครับ คน เราสามารถตะกร้าตัวนี้เราดึงออกได้เลยมันจะอยู่มันอยู่ด้านอยู่ด้านหลังตะกร้านะครับตัวฟิลเตอร์แอร์เราก็ดึงออกได้เลย ดึงออกได้เลย เราก็จะเห็นฟิลเตอร์แอร์ตรงนี้นะครับ ครับเห็นฟิลเตอร์แอร์ไหมครับเห็นตรงนี้เราก็ดึงออกได้เลย นี่เห็นไหมครับ มันค่อนข้างสกปรกมากเห็นไหมครับมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ค่อนข้างสกปรกมาก ก็คือมันไม่สามารถระบายอากาศได้พูดง่ายๆคืออากาศที่ไหลผ่านนั้นมัน มันไม่สะดวกนะครับแล้วก็ทำให้ลมเย็นออกมานั้นเวลาเป่าเป็นลมเย็นออกมาเนี่ย แอร์มันก็จะไม่ค่อยเย็นนะครับหรือมันจะอู้ๆไปเลยแอร์ไม่โปร่งเย็นไม่ฉ่ำไปเลยนะครับวิธีการก็คือท่านก็ เปลี่ยนใหม่ซื้อมาใหม่ ร้านขายวัสดุ ร้านขายอะไหล่ยนต์ทั่วไปนะครับก็จะมีตัวฟิลเตอร์แอร์ที่ขายอยู่นะครับราคาไม่แพงร้อยกว่าบาทนะครับหรือท่านเอาไปล้างก่อนก็ได้นะครับท่านเอาไปล้างก่อนก็ได้ ต่อไปเป็นจุดที่สองนะครับ จุดต่อมาที่เราจะตรวจเช็คก็คือหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับเห็นหน้าคลัตช์คอมแอร์ไหมครับ ตรงนี้นะครับถ้าหน้าคลัตช์เนี่ยมันอยู่ห่างมากเกินไปนะครับคือมันจับกับโมเล่ ตรงสายพานตรงนี้นะครับไม่สนิทนะครับก็ทำให้มันหมุนตามเครื่องยนต์ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเมื่อ เมื่อหน้าคลัตช์มันไม่ค่อยจับนะครับมันหมุนตามไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็จะทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นได้นะครับวิธีการดูนะครับท่านก็มาดูความห่างของหน้าคลัตช์นะครับเวลามันจับนะครับหรือดูอย่างเงี้ยครับมันห่างมากไหมนะครับถ้าห่างมากเนี่ย มันจับไม่ติดนะครับถ้าจับไม่ติด จับติดแล้วปล่อยจับติดแล้วปล่อยคือจับไม่ติดนะครับมันก็ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับเวลาสตาร์ทรถนะครับ มันจะจับไม่ค่อยติดนะครับถ้าจับติดมันก็จะหมุนไปเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าจับไม่ค่อยติดมันก็จับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับจุดต่อมาที่เราจะดูนะครับ ก็คือในส่วนของน้ำยาแอร์นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับจะเราจะตรวจเช็คที่ ตาแมวตรงนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งการตรวจเช็คนั้นนะครับ ดูจากการไหลเวียนของน้ำยาแอร์นะครับที่ตาแมวตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำยาแอร์นะครับเวลามันวิ่งนะครับดูที่ตาแมวนะครับมันขุ่นๆนะครับก็แสดงว่าน้ำยาแอร์นั้นเหลือน้อยนะครับก็ทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นได้นะครับ แต่ถ้าน้ำยาแอร์วิ่งนะครับใสๆเป็นน้ำใสๆนะครับไม่ขุ่นนะครับก็แสดงว่ายังเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับในการดูนะครับ ครับ ครับเห็นน้ำยาแอร์วิ่งไหมครับตะกี้นี่ที่ตอนสตาร์ทรถนะครับก็ คือผมจะพูดตอนสตาร์ทรถมันไม่ได้ยินนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนสตาร์ทรถตะกี้นะครับผมให้ดูว่าน้ำยาแอร์ตรง ตอนวิ่งนะครับมันขุ่นๆนะครับถ้าน้ำยาแอร์วิ่งนะครับน้ำยาแอร์ไหลอยู่ครับมันขุ่นๆอยู่แสดงว่าน้ำยาแอร์ เหลือน้อยมากนะครับหรือน้ำยาแอร์ก็จะหมดนะครับ จุดสุดท้ายที่เราจะดูนะครับก็จะเป็นแผงคอยล์ร้อนด้านหน้ารถ แผงตัวนี้นะครับมันมีหน้าที่ในการระบายความร้อนนะครับเมื่อมันระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับมันก็จะทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ แผงเนี้ยถ้ามันอุดตันนะครับมีสิ่งกับสิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันมากๆนะครับมันระบายความร้อนไม่ดีนะครับก็ทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นได้นะครับคือ ประเภทที่ว่าตอนกลางวันไม่เย็นตอนพอตอนเย็นแล้วเย็นนะครับ ก็สรุปในส่วนของ แอร์นะครับที่มันไม่ค่อยเย็นนะครับ มันมีลมเย็นออกมาอยู่ แต่ว่ามันเย็นน้อยนะครับ จุดแรกนะครับที่เราจะตรวจสอบก็คือฟิลเตอร์แอร์นะครับว่า ตันหรือเปล่านะครับ ถ้าฟิลเตอร์แอร์ตันนะครับ เราก็ถอดออกมาล้างหรือซื้อเปลี่ยนนะครับ โดยไม่ต้องไปหาช่างนะครับ จุดจุดที่สองที่เราจะดูก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ หน้าคลัตช์จับสัมผัสไหมนะครับ หากหน้าคลัตช์นั้น ไม่จับนะครับ หรือว่าจับไม่แน่นนะครับ ยึดไม่แน่นนะครับ ก็จะทำให้ คอมเพรสเซอร์ไม่ได้หมุนตามแรงฉุดจากเครื่องยนต์นะครับ พอหมุนหมุนช้าหรือไม่หมุนตามนั้นก็จะทำให้แอร์มันเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง หรือไม่ค่อยเย็นนะครับ จุดต่อมาก็คือสายพานนะครับ สายพานที่ต่อไปที่หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ มันหย่อนหรือว่ามันยานไหมนะครับ ถ้ามันยานนะครับ มันก็จะทำให้แรงฉุดกำลังฉุดนั้นมันลดลงนะครับ ก็จะทำให้คอมคอมเพรสเซอร์นั้นทำงานได้รอบของคอมเพรสเซอร์นั้นก็ก็จะน้อยลงทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ จุดที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของการตรวจเช็คน้ำยาแอร์นะครับ หากน้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับ ขาดนะครับ ก็จะทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นได้นะครับ จุดที่ห้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผง คอยล์ร้อนนะครับ คอนเดนเซอร์ด้านหน้ารถยนต์นะครับ แผงคอยล์คอนเดนเซอร์ด้านหน้ารถ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันอุดตันมากๆนะครับ มันระบายความร้อนได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็จะทำให้ แอร์นั้นไม่ค่อยเย็นครับ จุดนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขด้วยการล้างนะครับ มันก็กลับมาเย็นได้ปกตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ